เราไม่เอาอำนาจที่ต้องลุ้นเหมือนโยนเหรียญ หาคำตอบของระบอบที่ชวนให้ถกเถียง เชื่อในประชาธิปไตยให้ทุกคนส่งเสียง ถ้าคุณเชื่อในประชาชนขอให้ส่งเสียง เฮ้ยคุณมาฟัง นี่คือเสียงของชาวประชา เสียงประชาชนต้องดังถึงรัฐบาล เสียงประชาชนต้องดังในรัฐสภา และเสียงนี้ต้องถึงหูคุณประยุทธ์จันทร์โอชา
สวัสดีครับ เมื่อกี้ น้องได้ขึ้นมาปราศัยคนเมื่อสักครู่ได้ย้ำไปแล้วเรามีข้อเรียกร้องทั้งหมดสามข้อนะฮะครับ หยุดคุกคามประชาชน ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผมขอแถมนิดนึงว่าต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่ร่างโดยสสรที่เลือกตั้งจากประชาชนด้วยนะฮะ สามยุบสภาเลือกตั้งกันใหม่แล้วพวกมึงก็ไปให้พ้นชีวิตพวกกู อันนี้คือสามข้อที่เรามาเรียกร้องกันในวันนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าผมขอสรุปรวมในสามข้อนี้เรียกว่าวันนี้เรามาไล่ถูกป่ะได้ไหม วันนี้เรามาไล่ คือว่าผมเป็นนักร้องนะฮะไม่ใช่นักพูดหรอกจะพูดไม่เก่ง ทีนี้เนี่ย ผมก็เลยนึกถึงว่าเออสิ่งที่เราพูดในชีวิตประจำวันเป็นยังไงเวลาเราเดินตามถนนตามตรอกซอกซอยเราเจอหมาดุๆเราเคยไล่หมาป่ะครับ เฮ้ย เฮ้ยไล่ดิ ไล่แม่งมาเดี๋ยวเราลองส่งเสียง ไล่ไปพร้อมกันนะไป ไปไป ไป
ประเทศที่เสียงดัง บัตรอะไร ประเทศที่ฆ่าเป็นสิ่งและอาชญากรรมสวายประเทศที่กฎหมายพระธรรมหรือไบเบิลประเทศที่คนดีๆเลยสัตว์ดีๆไบเบิลประเทศที่ตุลาการพิพากษาจะหลงพยานเพื่อวิจัยการคุมกับรุ่งสางประเทศที่โทษนางพันอิชายกูเป็นของหวานห้องนี้ ประเทศในคอร์รัปชันที่ไม่มีการตรวจสอบประเทศที่นาฬิกา ประเทศที่มีสภาเป็นห้องนักเรียนของนักรบ ประเทศที่เขียนรัฐธรรมนูญให้กองทัพใช้ใจรบประเทศที่ศิลปินวาดภาพเป็นขบฏประเทศที่ขบฏเจออำนาจรัฐแล้วหัวหดประเทศที่ขบฏอำนาจถูกลบประเทศที่มีพร้อมกัน ประเทศที่คนบริสุทธิ์เวลาที่เขาพูดแบบว่าแล้วตากันยิงคนชนตามนโยบายต้องตายเพราะไม่มีบัตรสามสิบประเทศที่รวยอำนาจแล้วจับชาวบ้านที่กับปลาดิบ ไม่ได้งั้นเอาเป็นว่าก็คือไม่ผิด ประเทศที่ฆ่ คนตายเงินก็ช่วยศัตรูแค่ที่กอดพูดได้ที่เราแขนลูกคนแท้พูดทำนี้ทำนี้ประเทศคนนี้พ่อแม่ประเทศคนนี้ ประเทศที่ตายกระบอกคอยจอบที่ตายกระเดือประเทศที่ เสรีแต่ว่าไม่มีสิทธิ์เลือกประเทศที่ด่าไม่ได้ยังทักสิ่งที่ฟ้าเหยื่อประเทศที่สิ่งที่ลุงนำผู้นำต้องสอบตามเสือกประเทศที่อธิปไตยถูกยึดไว้คนสะทนประเทศที่มึงจะต้องเลือกจะเอาความจริงหรือเอาความ ประเทศที่ถูกกินเบี้ยที่เบี้ยและกินเงินเฟ้อประเทศนี้
ประเทศกูมีครับ
ประเทศที่รัฐบาลไม่มีใครกล้าลบ